มาพัทยากันทั้งทีครับ วันนี้ไม่อยากจะพลาดกับความสวยงามของสวนพันไม้ ที่มีความยิ่งใหญ่และสวยงามระดับโลก Wheelwego วันนี้เราอยู่กันที่สวนนงนุชพัทยาครับ เรียบร้อยเข้ามาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ภายในบริเวณสวนนงนุชพัทยานะครับ ที่นี่เองเนี่ยสำหรับผู้พิการแล้วผู้สูงอายุเนี่ยเข้าฟรีนะฮะและที่สำคัญในช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็คือว่ามา 1 ฟรี 1 นะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าสะดวกมากเลยสำหรับการมาเที่ยวกันในแบบครอบครัว ทั้งผู้พิการผู้สูงอายุคุ้มแน่นอนครับสำหรับที่นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าภายในมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับที่นี่นะฮะสำหรับสวนที่ถือได้ว่าสวย1ใน 10 ของโลกครับกับสวนนงนุชพัทยาไป สำหรับสวนนงนุชพัทยานะครับจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ด้วยพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่กว่า 1,700 ไร่ที่อัดแน่นไปด้วยความงดงามของพันไม้เขตร้อนต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกกว่า 18,000 ชนิด จนได้รับการจัดอันดับครับให้เป็นสวนที่สวย1ใน 10 ของโลกจากเว็บไซต์การจัดอันดับที่สุดในโลก Earth and World จากบริเวณหน้าทางเข้านะครับณตอนนี้ผมอยู่โซนจัดแสดงโซนแรกนะฮะผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยสำหรับคนที่รักและชื่นชอบในกระบองเพชรเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดตื่นตาตื่นใจจริงนะครับเพราะว่าที่นี่เองเนี่ยจัดแสดงต้นกระบองเพชรเรียกได้ว่าหลากหลายสายพันธุ์ทั่วทุกมุมโลกจริงเอามารวมไว้นะตรงนี้นะจุดนี้เนี่ย นี่แค่จุดแรกเองนะฮะผมว่าแค่นี้ก็สร้างความตื่นเต้นให้สำหรับผมแล้ว และที่สำคัญเนี่ยผมว่าด้วยสภาพแวดล้อมของที่นี่เองนะครับได้ออกแบบไว้เอื้อมากๆสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์อย่างผมรวมถึงผู้สูงอายุนะฮะและที่นี่เองเนี่ยผมสามารถที่จะปั่นรถแล้วก็ชื่นชมความงดงามของบริเวณสวนแคนตัสหรือสวนกระบองเพชรแห่งนี้เนี่ยได้บริเวณโดยรอบเลย ไม่มี step เลยนะฮะทุกที่ทุกทางจริง ไปได้เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆเลยทีเดียวกับที่สวนนงนุชแห่งนี้นะฮะไปเดี๋ยวไปชมกันต่อดีกว่ามีอะไรน่าสนใจ สวยจริงฮะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบต้นไม้อะไรมากนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงพวกต้นกระบองเพชรด้วย แต่ต้องบอกว่าด้วยความหลากหลายสายพันธุ์กระบองเพชรของที่นี่เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจแฮะอยากเลี้ยงมันทันทีเลยนะฮะกับไอ้ต้นกระบองเพชรเนี่ยตรงนี้เป็นต้นเล็ก ๆ แล้วก็เป็นดอกขาวๆนะโอ้ไม่น่าเชื่อนะมันจะมีความหลากหลายได้ขนาดนี้ฮะสำหรับต้นกระบองเพชร รู้สึกอยากเป็นเจ้าของสักต้นแล้วล่ะ ว้าวสวยจัง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ตื่นเต้นสำหรับผมนะฮะที่นี่ต้องบอกว่ารถเยอะมากเมื่อกี้ถามพนักงานเขาบอกว่าที่นี่เองเนี่ยฮะเฉพาะห้องนี้นะมีรถอยู่ประมาณ30กว่าคันสำหรับเป็นรถที่ใช้จัดแสดงซึ่งเป็นรถของเจ้าของผู้บริหารที่สวนนงนุชแห่งนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบหน้าตาแปลกๆนะฮะผมเชื่อว่าท่านนอกจากที่นี่แล้วเนี่ยหน้าตารถที่เห็นที่นี่เนี่ยคงหาดูที่อื่นไม่ได้นะฮะคนชอบรถน่าจะถูกใจนะสำหรับจุดนี้ มันไม่ใช่แค่รถนะฮะแต่ผมว่ามันคือการส่งต่อในเรื่องของแรงบันดาลใจมากกว่าสำหรับคนที่ได้เข้ามาชื่นชมความงดงามหรือว่าความตื่นตาตื่นใจของรถในนี้นะฮะ ถ้าเทียบแล้วผมว่ามันก็คือรางวัลของความสำเร็จของคนคนหนึ่ง นอกจากความงดงามของพันไม้ต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ได้เที่ยวชมครับ ทั้งลานการแสดงช้างแสนรู้ที่แสนจะน่ารักรวมถึงการแสดงโชว์วัฒนธรรมที่หลากหลายเรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวครับ
น่ารักดีฮะ
และด้วยความกว้างใหญ่ของสถานที่แห่งนี้นะครับการเที่ยวชมในส่วนต่างๆที่นี่ได้จัดให้มีบริการรถรับส่ง ซึ่งสำหรับคนที่มีข้อจำกัดอย่างผมนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับที่นี่เขาจัดรถที่มีลิฟต์ยกไว้ให้บริการเรียกได้ว่าสบายมากๆครับ
ตอนนี้ทางเจ้าที่ของเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้
ครับ อ๋อแปลว่าผมเที่ยวเสร็จแล้วอยากกลับก็โทรแจ้งแล้วเดี๋ยวรถก็กลับไปรับณจุดนั้นสะดวกแน่ๆสำหรับคนพิการที่จะมาเที่ยว
ใช่ ใช่ครับประมาณครับ สะดวกแน่ๆครับเข้ามาที่นี่สะดวกแน่
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอรุ้นด้วยกันครับว่ารถที่จะรับส่งสำหรับวีลแชร์ที่เขามีรถบริการเฉพาะเลยนะฮะหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วสำหรับผมมันจะสะดวกหรือเปล่าเพราะตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันนะฮะว่าจะไปยังไงแต่เขาบอกไม่ต้องกังวลเพราะเรามีรถบริการสำหรับผู้พิการเดี๋ยวรอดูกัน
รถกำลังเข้ามาครับ
ครับขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บริเวณรถที่จะรับส่งเรานะครับเพื่อนำเที่ยวชมภายในบริเวณสวนนงนุชนะเพราะว่าต้องบอกว่าโดยพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆตอนแรกผมก็แอบกังวลเหมือนกันนะมันจะไปสะดวกหรือสำหรับผมเองนะแต่บอกว่าเลยว่าถ้ามาที่เนี่ยไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าสวนนงนุชเองจัดบริการรถสำหรับวีลแชร์และผู้สูงอายุให้โดยเฉพาะเลยนะฮะดังนั้นไม่ต้องกังวลฮะสะดวกมากๆด้านหลังมีบริการลิฟต์ที่ยกขึ้นมาถึงบริเวณตัวรถได้อย่างสบายๆเลยไปเดี๋ยวจากตรงนี้นะฮะพี่เขาจะนำชมบริเวณรอบๆสวนนงนุชด้วยกันครับ
สู่สวนนงนุชสวัสดีครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับสวนนงนุชพัทยานะติดใน10สวนสวยที่สุดในโลกครับผม
1 วันเต็มๆครับสำหรับกิจกรรมต้องบอกว่ามากๆจริงๆฮะกับที่สวนนงนุชแห่งนี้นะฮะกับพื้นที่ 1,700 ไร่โอ้โห และตอนนี้ครับผมอยู่กับพื้นที่ที่เรียกได้ว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับที่นี่นะฮะนั่นคือหุบเขาไดโนเสาร์โอ้โห ต้องบอกว่าสำหรับผมเองแล้วนะฮะต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่าที่นี่เองเป็นพื้นที่ที่รวบรวมรูปปั้นนะฮะไดโนเสาร์ในรูปแบบที่แบบว่าสมจริงมากๆ300 กว่าสายพันธุ์เรียกได้ว่าแทบจะทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะฮะกว่า 1,000 ตัวโอ้โหอลังการจริงๆ เรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วนะที่สวนนงนุชนะฮะจุดนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะตอนนี้5 โมงกว่าๆอากาศดีมาก แสงสวยบรรยากาศดี เย็นนี้ไงผมขอชื่นชมกับความงดงามและอลังการของไดโนเสาร์ที่นี่ไปก่อนละ หุบเขาไดโนเสาร์เนี่ยนะครับมาแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆครับ ทั้งยิ่งใหญ่และสมจริงนะครับจนเกือบรู้สึกว่าหลุดเข้าไปในโลกยุคโบราณจริงๆ ทั้งขนาดและสีสันที่สมจริงครับรวมถึงจำนวนไดโนเสาร์ที่มีอยู่มากมาย ซึ่งบางตัวนั้นนะครับไม่เคยถูกปั้นขึ้นมาในที่ใดในโลกครับ โดยทุกตัวนั้นถูกรังสรรค์ด้วยฝีมือช่างชาวไทย แล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับจะไม่ให้ภูมิใจได้ยังไงครับ อยากจะขอกราบงามๆเลยนะครับสำหรับผู้บริหารสวนนงนุชแห่งนี้นะฮะเรียกได้ว่าแทบจะทุกในพื้นที่แห่งนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำสำหรับผู้พิการเอง ไม่ว่าจะเป็นทางลาด ผมกล้าพูดได้ว่าได้จะแทบในทุกพื้นที่เลยว่ามันไม่มีเงื่อนไขข้อจำกัดสำหรับผู้พิการอย่างผมเลยนะฮะสะดวกมากๆที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่สะท้อนได้อย่างดีเลยฮะในเรื่องของอารยสถาปัตย์ในเรื่องของการออกแบบสำหรับการเข้าถึงสำหรับคนทั้งมวลดังนั้นเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่จะมาเที่ยวมาชื่นชมความสวยงามของสวนนงนุชแห่งนี้นะฮะมากันเยอะๆนะสวยจริงๆแล้วก็ดีจริงๆไปที่ไหนไม่ต้องกลัวเลยห้องน้ำก็มีทางลาดก็มีทุกจุดเข้าถึงได้อย่างง่ายดายจริงกราบงามๆเลยขอบคุณมากๆครับ